URL ก็คืออยู่ด้านบนสุดที่มี www.google คลิกเข้าไปค่ะ เปิด Google ขึ้นมา search คำว่า แผนผังความรู้ก็ได้นะ
วันเวลาที่เคยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด
ดูอันแรกเลย
เข้ามาไม่เคยหยุด
เมื่อเกิดปัญหาในครอบครัวข้าพเจ้าจะ
บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินและไปเพราะใจบอก
สมมุติคุณครูบอกว่าคุณครูจะ
และไปเพราะใจบอก แล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด
วิ่งหนี ออกจากบ้าน ครูก็จะเขียนวิ่งหนีออกจากบ้าน
เพียงเพราะมันต่าง
ดูซินักเรียนจะทำอะไรเมื่อเกิดปัญหาในครอบครัวเขียนเลยเขียนเลยค่ะ
อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่าง
แก้ปัญหา ออกมา ทีนี้ในข้อที่3เนี่ยเกี่ยวกับในส่วนของการค้นคว้าความรู้เพิ่มเติม แล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหามาให้ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเติมความรู้ก็ให้คอมเมนต์ไปแล้วไปดูเอาแบ่งกันหานะคะ3คนจะหาอะไรบ้าง
สักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย
ไปปะ
ในวันที่มันเหนื่อย
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ HIV อยู่ที่คุณ
ไม่ใช่ใครที่เคยหลบซ่อนในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง
คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง
ที่ฉันนั้นล้มลง
อ้าวเป็นยังไง ก่อนจะทำอะไรสุดท้ายต้อง
แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร
คิด สุดท้ายนักเรียนต้องเลือก
ที่จะรู้ความจริง
วิธีการเลือกมี2อย่างคือเลือกด้าน
เวลารู้สึกอ้างว้าง
ทางบวกกับทางลบมีแค่นี้เองทางเดินง่ายๆง่ายไหม ง่าย เกมทำให้เกิดความรุนแรงเด็กใช้อะไรในการ นะเด็กโตมากับคอมพิวเตอร์แล้วอย่างสมัยนี้ กินเสร็จนอนอยู่ตรงหน้าคอมพิวเตอร์ รักมากเลยผู้ปกครองให้ทำอะไรก็ทำ อันนี้คือปัญหาของสังคมนะคะที่เกิดจากวัยรุ่นเรานี่แหละ ไปใช้ยาเสพติดเมื่อใช้ยาเสพติดอยากไปทำงานไหม ไม่อยากไปทำปล้นถ้าเป็นผู้ชายไปชิงทรัพย์เขา ไปฆ่าข่มขืนเขา ทำชำเราถ้าเป็นผู้หญิง จดทะเบียนไปปล้นไหม
บนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่าแล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินเพียงเพราะ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานสุขศึกษาเรื่องเพศคิดให้ดี พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานสุขศึกษาของพวกเรานะคะ คือในปัจจุบันนี้โลกของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างนะคะ มีสื่อต่างๆ เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตมากขึ้น และวัยรุ่นไทยนะคะ มีความเชื่อทางเพศที่ผิดไปนะคะทำให้เกิดการตั้งครรภ์อันไม่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้นค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงอยากจัดทำโครงงานสุขศึกษานี้ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้แก่วัยรุ่นไทย
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ คือ 1. เพื่อศึกษาหาความรู้ในเรื่องเพศ 2. เพื่อปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมกับวัย 3. เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับวัยรุ่นไทยค่ะ
เฮ้ยเฟิร์นดูอะไรกันน่ะ กำลังดูผลสอบ ดูด้วย เฮ้ยเราผ่าน
เขาก็ผ่าน
เฮ้ยดีใจจังเลยได้เกรด4ด้วย นี่ ที่ฉันเต่าวะ เฮ้ยทำไมพวกนั้นไม่ติดอ่ะ เฮ้ยคุณพิมพ์ผิดหรือเปล่า คงไม่ใช่หรอกเป็นเพราะฉันเองอ่ะ ตั้งติด